พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน กามาลิเอล บทเรียนจากพระคัมภีร์ กิจการบทที่ 5 ข้อ 34พระธรรมข้อที่ 34 แล้วคนหนึ่งได้ยืนขึ้นในสภา เป็นฟาริสีคนหนึ่ง ชื่อกามาลิเอล และเป็นธรรมาจารย์ฝ่ายพระราชบัญญัติ มีชื่อเสียงท่ามกลางประชาชนทุกคน และสั่งให้พาพวกอัครสาวกออกไปเสียภายนอกครู่หนึ่ง ขณะที่สภาถูกขับเคลื่อนไปด้วยความรู้สึกอิจฉาริษยา และไม่สามารถให้เหตุผลอย่างถูกต้องได้ พระเจ้าทรงใช้ผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่ามหาปุโรหิตในการพิพากษา เพื่อนำคำสั่งบางอย่างมาสู่การพิจารณาคดี ซึ่งเป็นผู้ที่คุ้นเคยกับพระคัมภีร์ และเชี่ยวชาญเรื่องของพระราชบัญญัติเป็นอย่างดี เขายังจะต้องเป็นผู้ที่มีวิจารณญาณในการแยกแยะที่ดีด้วย เขาสามารถสังเกตเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้ได้ และสามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆที่เห็นกับความรู้เกี่ยวกับวิถีต่างๆของพระเจ้าได้ กามาลิเอลมีสติปัญญาในการตัดสินใจ ประการแรกเขาระวังในการแยกเหล่าอัครสาวกออกไป เพื่อพวกเขาจะไม่ได้ยินเขาแก้ต่างคดีให้พวกอัครสาวก หากไม่เป็นเช่นนั้น เหล่าพวกผู้ปกครองก็คงไม่ฟัง พวกเขาไม่อยากเสียหน้าต่อหน้าจำเลย ด้วยเหตุนี้เอง กามาลิเอลจึงสามารถทำให้ศาลซันเฮดริกอยู่ในความสงบได้ เขาสามารถหยุดพวกเขาด้วยคำแนะนำที่สมเหตุสมผลของเขา นี่คือการทำงานของพระเจ้า ไม่ใช่แค่เรื่องของสภาที่ยอมจำนนต่อสติปัญญาที่ฉลาดกว่า แต่เป็นเรื่องที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงพลิกความตั้งใจของมนุษย์มากกว่า ทั้งๆที่ทุกอย่างที่ปรากฏออกมาดูเหมือนจะเป็นชัยชนะของมนุษย์ที่ชอบด้วยกฎหมาย แต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจะช่วยหนุนใจเราให้ไว้วางใจพระเจ้าในทุกสถานการณ์ พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในกิจการงานของมนุษย์ ทรงอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อประโยชน์ของเราและเพื่อพระสิริของพระองค์ พระคัมภีร์ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับพระคุณ การช่วยให้รอดของพระเจ้า มีอะไรในชีวิตของคุณที่รบกวนคุณอย่างหนักจนคุณไม่สามารถควบคุมได้บ้างหรือไม่จงคุกเข่าลงยอมจำนนต่อพระเจ้า องค์อธิปไตย แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และทูลถามพระองค์ว่าทรงปรารถนาที่จะสร้างคุณลักษณะใดในตัวคุณผ่านสถานการณ์เหล่านั้น ข้อคิด เราต้องไม่ยอมให้แนวทางวิชาการเข้ามาใกล้พระคัมภีร์เพื่อขัดขวางเราไม่ให้เห็นมุมมองที่สูงกว่าของพระเจ้าองค์อธิปไตย